สวัสดีค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องหน่วยต้นไม้ที่รักแล้วนะคะ มีเด็กกลุ่มหนึ่งได้ตั้งคำถามกับคุณครู และสงสัยว่า มีต้นพืชชนิดหนึ่งใบสีเขียวๆยาวๆ อยู่ข้างหลังห้องอนุบาล นะคะ ก็เลยสงสัยว่ามันคือต้นไม้อะไร ชนิดไหน และสามารถกินได้หรือไม่ นะคะ ทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆระดมความคิด ช่วยกันว่า สมุนไพรมันใช่สมุนไพรหรือไม่ นะคะ ก็เลยนำมาทำเป็นโรงงานน้ำสมุนไพรแสนอร่อย
มันเป็นไอ
นะคะ ทีนี้ให้เด็กๆช่วยกันคิดว่า ในหมู่บ้านของเรามีพืชสมุนไพรอะไรบ้าง และสามารถมาทำอะไรได้บ้างนะคะ คุณครูจะตั้งคำถาม และเด็กๆก็ช่วยกันตอบ และให้เด็กๆระดมความคิดและถามกับคุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะให้เขียนคำถามที่เด็กๆอยากรู้นะคะ คำถามที่เด็กๆอยากรู้นะคะ เรามาช่วยกันคิดระดมความคิดช่วยกันทั้งหมดในห้องเรียนของเรานะคะ
ในหมู่บ้านของเรามีสมุนไพรอะไรบ้าง
ในหมู่บ้านของเรามีพืชสมุนไพรอะไรบ้างนะคะครูจะได้เอาคำถามคำแรกนี้ลงไปนะคะ ใน หมู่บ้านของเรา นะคะ
บ้าน
มี สมุนไพร สมุนไพรนะคะ อะไรบ้าง อันนี้เป็นคำถามแรกนะคะ
อาบกันหมด
คำถามแรกของน้องนาวา ถามคุณครูมาเลยเมื่อกี้คำถามแรกนะคะของน้องนาวาของเพื่อนคนนี้นะคะเขาบอกว่าในหมู่บ้านของเรามีสมุนไพรอะไรบ้าง ไหนมีใครสงสัยไหมคะจะถามอะไรอีกไหม อ๋ออันดาสงสัยแล้วนะคะว่า พืชอะไรบ้าง ที่เรามาทำสมุนไพรพืช อะไรบ้างนะคะ พืชอะไรบ้างที่ เรา นำมาทำ น้ำ
สมุนไพร
สมุน
ไทย
ไพรนะคะอันนี้คำถามที่สองดีมากค่ะ มีเพื่อนสงสัยแล้วนะคะว่า พืชสมุนไพร อะไรบ้างที่เราเอามาทำน้ำสมุนไพร นะคะ มีใคร ถามอะไรอีกไหมคะสงสัยอะไรมั่งช่วยกันคิดช่วยกันคิด
พืชอะไรบ้างที่เรา ทำสมุนไพร
อ๋อ คุณฟ้าถามคุณครูว่า พืชอะไรบ้างที่ เป็นสมุนไพร นะคะคุณครูก็จะยิงไปคำถามที่สาม พืช อะไรบ้าง อะไรบ้าง ที่ เป็น สมุนไพร เพื่อนถามดีไหมคะนี่ สงสัยมากเลยคุณครูคะพืชอะไรบ้างที่เป็นสมุนไพรเนี่ยหนูสงสัยจังเลยค่ะ นะคะ มีใครสงสัยอะไรอีกไหมจะถามอะไรไหมคะอ๋อน้องดัชมิลเอายื่น
พืชสมุนไพรมีสีอะไรบ้างคะ
อ๋อเพื่อนๆถามมาอีกแล้วนะคะว่าพืชสมุนไพร มี สีอะไรบ้างคะเด็กๆอยากรู้ไหมนี่คุณครูอยากรู้จังเลย มันจะมีสีอะไรบ้างอ้าว คำถามที่สี่เพื่อนถามว่า พืช สมุนไพร
บ้าง
มี
อะไรบ้าง
สี อะไรบ้าง เห็นไหมคะ อันนี้ เพื่อนยิงคำถามมาคำถามที่สี่แล้วนะคะ
สมุนไพรได้จากไหนคะ
อ๋ออันนี้คำถามที่ ห้าเพื่อนถามคุณครูอีกแล้วว่า เราจะไปหาสมุนไพรได้จากที่ไหนบ้างนะคะ เราจะไปหาจากไหนได้บ้างหรือ คุณครูยิงคำถามไปก่อนเขียนคำถามไว้ก่อนนะคะว่า เรา จะ ไป
บ้าง
ฟ้า หา
สมุนไพร
สมุนไพร
คะ
ที่ไหน ได้บ้างนะคะ อันนี้เป็นคำถามที่ 5นะคะที่เด็กๆ คุณครูจะสรุปก่อนนะคะว่าเมื่อกี้ที่เด็กๆยิงคำถามมาว่าคำถามที่เด็กๆอยากรู้เกี่ยวกับพืชสมุนไพรของเราที่เราจะมาทำน้ำสมุนไพรแสนอร่อยนี้นะคะคำถามที่หนึ่งน้องนาวาถามคุณครูว่าในหมู่บ้านของเรามีสมุนไพรอะไรบ้าง นะคะแล้วก็ คำถามที่สองนะคะพืชอะไรบ้างที่เรานำมาทำน้ำสมุนไพรคุณครูอยากรู้เด็กๆอยากรู้ไหมคะ เดี๋ยวเราไปศึกษาพร้อมๆกัน แล้วก็คำถามที่สามนะคะจากน้อง ฝานะคะพืชอะไรบ้างที่เป็นสมุนไพร มีพืชอะไรบ้างเนาะที่เป็นสมุนไพรนะคะคำถามที่สี่นะคะ พืชสมุนไพรมีสีอะไรบ้างนะคะพืชสมุนไพรมีสีอะไรบ้างคะ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันและคำถามที่ห้านะคะเราจะไปหาสมุนไพรได้จากที่ไหนบ้าง เราจะไปหาจากที่ไหน ที่ไหนได้บ้างเนาะ เดี๋ยว เราจะได้ไปสืบค้นพร้อมๆกัน คุณครูจะพาเด็กๆไป สำรวจเราจะสำรวจตามไหนได้บ้าง ตามไหนคะ ในไหน ในโรงเรียนเรามีไหม
มีค่ะ
มีใช่ไหมคะ
มี
ในหมู่บ้านเรามีหรือไม่
ค่ะ มีค่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆออกไปสำรวจพืชสมุนไพร ตามหมู่บ้านของเรา แล้วเราจะนำมาทำน้ำสมุนไพรแสนอร่อย ค่ะสวัสดีคุณครูที่น่ารักทุกท่านและก็ผู้ปกครองนักเรียนนะคะวันนี้ทางโรงเรียนหนองยางวิทยาคมนะคะก็มีโครงงานวิทยาศาสตร์ ก็คือโครงงานน้ำดื่มสมุนไพรโดยการทำจากนักเรียนชั้นอนุบาล 3ก็จะมีถุงน้ำหอมนะคะถุงน้ำหอมสมุนไพร ค่ะแล้วก็อันดับนะคะแล้วก็จะมี น้ำสมุนไพรแสนอร่อยก็จะมีน้ำใบเตย น้ำกระเจี๊ยบแล้วก็ น้ำมะตูมนะคะที่เป็นผลงานของนักเรียนชั้นอนุบาล 3ค่ะก็ขอเชิญคุณครูทุกท่านและผู้ปกครองเยี่ยมชมนิทรรศการของนักเรียนชั้นอนุบาล 3ค่ะ
อ่ะเด็กๆเด็กๆทำอะไรคะนี่ลูกอันนี้อะไรบ้างคะนี่
อันนี้อะไรอย่างนี้
สมุนไพรใบเตยใช่ไหมคะ อันนี้อะไรลูก
อะไรคะมีอะไรบ้าง
อันนี้อะไรลูก
ทำยังไงมันถึงจะเป็นน้ำสมุนไพร
เออตะไคร้หอม
ห้องน้ำโอ้เยี่ยมเล
เอาไปไว้ในรถคุณแม่ได้ไหมคะ
ย ได้ไหมคะ ได้เอาไว้ในรถด้วยเนาะ
ใส่เกลือ
เป็นสมุนไพรแก้วินเวียนก็ได้นะนี่ใช่ไหมคะ
อันนี้คุณครูอยากรู้ว่าน้ำต้มมะตูมเนี่ยมันเป็นประโยชน์ยังไง
หอมจังเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นสมุนไพร
ฮะแก้อะไรด้วย
ใช่ไหม
อันนี้ต้นอะไรอันนี้
มันมีรสหวาน
ต้นอะไรคะอันนี้ต้นอะไร
ส้มใบ
ใบเต
ที่บ้านเราใช่ไหม
ย
ถ้าเราดื่มเข้าไปแล้วนอกจากได้ประโยชน์
เอามาจากไหนคะ
เอามาจากไหนคะใบเตย
รสหวานใช่ไหม
มาจากบ้านน้องใช่ไหมลูก
แล้วมันมีประโยชน์ยังไง
บ้านใคร บ้านใคร
พูดดังๆ
รสหวานใช่ไหม
บ้านหนู
อร่อย
อร่อย
อันนี้คืออะไรเนาะนี่
นอกจากอร่อยแล้วได้ประโยชน์ตร็งไหน
อันนี้เป นอุ้ยผลงานใช่ไหมคะ
มาจากไหน
อ่ะ
การทำใบเตยมีไหมการทำน้ำสมุนไพรก็
แก้โรคอะไรลูก รู้ไหม
เป็นโรคอะไร
มีใช่ไหมคะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้
บอกคุณครูสิคะกระเจี๊ยบแก้อะไร
นี่ไง ที่เราทำ
แก้ไอ แล้วมะตูมล่ะ
มันมีประโยชน์นะ
แก้อะไรคะ
โอเคเลย
อันนี้คือ
นี่ก็คืออะไรนะ
แก้อะไรนะ
โรงงานอะไรนะ
อะไรนะ
น้ำอะไรน้ำดื่ม
พูดดังๆแค่อะไร
ช่วยกันตอบ
แสนอร่อย
เก่งจังเลยค่ะ
น้ำ
แล้วทำยังไงบ้างอันนี้น้องอันดาทำยังไงบ้างลูก
ช่วยอะไรนะ ช่วยอะไรเอ่ย
ช่วยทำยังไงเอาอะไรใส่บ้าง
ร้อนในใช่ไหม
เอาอะไรใส่ในนี้บ้างคะ
ใช่ไหมคะ
ร้อนในกระหายน้
แก้ร้อนในกระหายน้ำ
มีอะไรในนี้บ้าง
อืม
ำใบเตย
ใบมะกร
แล้วนีู่อะไรนี่นะคะ
ด
ใบเตย
อะไรอีก
ใบเตย
อะไรอีกใส่
ใบเตยต้องต้มไหมลูก ต้มไหม ต้มเหมือนกัน
เอาใบมะกรูดผิวมะกรูด
ใส่น้ำตาลใส่ใบเตย
อะไรอีกลูก
อะไร อะไรนี่ที่คุณครูถือคืออะไรคะ
น้ำต้มใบเตยมันแก้อะไร
ตะไคร้หอม
ตะไคร้
แค่อะไรจำได้ไหม
ใบเตย
อันนี้กระดาษอะไรนะกระดาษ
แก้อะไรลูก ฮะ
แก้อะไร
อ๋อแล้วก็คลุมด้วยอะไรคะ
แก้ปวด
แก้อะไรอีก
แก้ปวดแล้วก็
โอเค แล้วก็มัด
บำรุง
โอเค
แก้ปวดท้อง
บำรุง บำรุงหัวใจ
อะไร
บำรุง
อะไรอยู่ นะคะ
พูดดังๆบำรุงอะไร
พูดดังๆค่ะบำรุงหัวใจ
มากเก่งมากค่ะ
เอาน้ำแข็ง
เอาคุณหนูก็คุณค่อยไปน้ำต้มใส่น้ำเปล่า
ไหนคะคุณครูดูโครงงานทางนี้ลูกไหน
ทางนี้อะไร
ใส่อะไรนะลูก
น้องอันดามาทางนี้ลูก
ใส่น้ำเปล่าใส่ น้ำตาลใส่
มาดูสิ
เกลือ
เยี่ยมมาก
อันนี
เยี่ยมมาก
้
ทีนี้ให้คุณครู
เราเด็กๆอยากรู้พืชอะไร
ชมผลงานใช่ไหมคะ
เยี่ยม
บ้างที่เอามาทำสมุนไพรได้บ้างอะไรนะที่เอามา
และผู้ปกครองค่ะ เอาเข้าไปหาคุณครูสิคะ
นี่ของใครคะ
เอามาทำสมุนไพรมีน้ำอะไรอีก
ไหนของหนูไหน
อะไรเป็นรูปอะไรบอกคุณครู
ของหนูอันไหน
มะตูมใบเต
ของหนูอันไหน
ย อร่อยไหมคะ
จำได้หรือเปล่
อร่อยไหมคะ
ของ
า
เอาอะไรใส่
คุณพ่อเนี่ย
อร่อย
ลงไปบ้างเลยลูกทำแม่เป็นแค่
จำได้ไหม
พิศลา
มีน้ำกระเจี๊ยบใส่อะไรบ้าง
อยู่ใช่ไหม
น้ำตาล
อ๋อไม่ได้มาวันนี้เออลืม
อะไรอีกคะ น้ำอะไรอีก
ตา ดูไม่ได้มาจำลอง
สุพิศลาไหนไหนมีไหม
น้ำตาล มะต
อ้าวแล้วไหูนตรงไหนของหนู
มนี่ไงใช่ไหมคะอันไหนมะตูมอันไหนมะตูม
เฟื่องฟ้าไปที่เฟื่องฟ้าเอ่ยอันนี้ของหนู
ไหนใบเตย ไหนกระเจี๊ยบ
เก่งจัง
โอเค
น้องเก่งจังเลยค่ะ
อันนี้ด้วยใช่ไหมลูก ไม่ใช่
หอมอร่อยหนูเคยกินหรือยัง
ข้างบนอันนี้เหรอ
อร่อยไหมคะ
ขนม
อร่อย
ขนมน้ำปลาอ๋อ สีสุน
ได้หรือยัง
สีสุนนท์
ได้บ่ลูก
ใช่ไหม แล้วทีนี้ของใครคะ ผู้ชายใช่ไหมผู้ชายใช่ไหม อ่ะเมื่อกี้ครูเห็นแค่น้ำมะตูม น้ำกระเจี๊ยบ น้ำใบเตยแต่ครูเห็นรูปรูปหนึ่งอะไรเอ่ยนี่อะไร นี่อะไรคะดอกสีม่วง ดอกอัญชัน ดอกอัญชันถ้าจะเอามาทำน้ำสมุนไพรมาต้มเหมือนมะตูมได้ไหมลูก ได้ไหม
ได้ค่ะ
หนูได้ทดลองหรือเปล่าคะทดลองไหม
ได้ทดลอง
อ่ะต้มเสร็จก็จะได้น้ำสีอะไร สีม่วงแล้วรสชาติมันเป็นยังไงคะ
ดี เอา
อร่อย
เขาสอนกันเลย
เนี่ย อ้าวเดี๋ยวนะ
แล้วก็เปลี่ยนกัน
อันนี้เดี๋ยว อันนี้อะไรอ่ะ ใบบัวบกหนูรู้จักบัวบกไหมลูก สีบัวบกสีอะไรคะ หนูเคยชิมใบบัวบกที่ยังไม่ได้ต้มอะไรไหมสดๆเคยชิมไหมลูก ใครเคยชิมมันเป็นรสยังไง
เอาพวกนั้น
ฮะ
พวกนั้นพวกนั้น
ผม
ถามแล้ว
อร่อย ใช่ไง
ก็ได้ไปหอด
ถ้าสำหรับผู้ใหญ่ก็จะอร่อยแต่ถ้าเด็กๆไม่ชอบทานผักที่มีรสขมเด็กๆก็จะบอกไม่อร่อยแต่ครูจะบอกว่ามันมีประโยชน์
ก็สิมาถามหมองนี้อีกเลย
อืม
อ่ะแล้วจะมีอัน นี้อะไรอ่ะ
อุปกรณ์ที่เรานำมาทำสมุนไพรมีอะไรมั่งคะ
มาตอบดังๆ
ใบเตยก็ชี้ไปใบเตยด้วยใบเต
ไหนใบเต
เอาหยิบขึ้นมา
ย
ย
ก็ได้ค่ะ
มีอะไรมั่งอีก
ไปหยิบมา อะไรอีก
อันนี้อะไรคะ
หยิบแล้วก็มองมาทางนี้
เอาหยิบขึ้นมาค่ะ
ค่ะ อ่า
นี่อะไรคะ
มาอะไร
มะกรู
มะกรูด
อ่า
แล้วต้องเอาไปทำยังไงคะ
อันดับแรกค่ะ
อันดับแรก
เราเอาอะไรหั่นคะด้วยหนึ่ง ทำไปทำยังไงคะลูก ไปทำยังไง
ใบเตยเอาไปทำอะไรคะหั่นไหมคะ หั่นตากแห้งไหมคะ
ค่ะแล้วอะไรอีก
หั่นอะไรบ้าง
ค่ะ
หั่นตะไคร้
หั่นอะไรอีกคะลูก
แล้วก็มะกรูด
ทำเป็นชิ้นยังไงชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ ชิ้นเล็กๆแล้วเสร็จแล้วเราก็ทำยังไงทีเนี้ยเอาอะไรคะมาทำ
เอากระดาษมา
ค่ะพอเสร็จแล้วเราเอาอะไรผูกเอ่
เอา
ย
ลิปปิ้ง
ค่ะก็จะเป็น
ไหนยกโชว์ขึ้นสิ
อะไรคะ
แล้วมันเป็นยังไงคะ
ก็จะเป็นอายกก็จะเป็นอะไรคะ ถุงอะไรเอ่ย ถุงน้ำหอมสมุนไพร ดับอะไรเอ่ยดับกลิ่นนะคะเอาไปใช้ที่ไหนได้บ้าง
เอาไว้
อะไรอีก
นี่ใบเตยกระเจี๊ยบ
เอากินแล้วคุณครูสิพาสรุปนะคะ อร่อยไหมคะลูก อร่อยไหม หนูทำเองนะแซ่บไหม อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยไหมลูก
น้องเอาน้ำอะไรเอาแก้วนี้เอาน้ำอะไร
มันมีแก้วอยู่ค่ะ
เอาแก้วพลาสติก
ก็จะถ่ายรูปไงจะถ่ายรูปนะที่เราฝึกสมุนไพรแสนอร่อยในวันนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณคุณครูทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมนิทรรศการ การจัดโครงงานของนักเรียนชั้นอนุบาล3และผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาในวันนี้มาชมนิทรรศการในวันนี้ ถ้า จัดนิทรรศการยังไงค่ะตกบกพร่องประการใดก็ขอโทษคณะคุณครูและผู้ปกครองมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะเอาเด็กๆขอบคุณคุณครูและผู้ปกครองพร้อมๆกันนะคะ ขอบคุณค่ะ